Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un radar cel mai de preț, dar fără.
สวัสดีด้วยผมดีๆต้อนรับสู่รายการ GuyTube Channel 2อีกแล้วนะผมวันนี้ผมก็จะพามาดู ฟาร์มยามเย็นนะผมเนี่ยครับ ยังไม่มืดทีนะครับเนี่ยครับ อันนี้ไก่ผมก็เริ่มนอนนะครับผมเนี่ยครับ
Okay.
ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับผมเนี่ยครับ ฝนตกนะผมตอนนี้ วันนี้ก็ตกทั้งวันแล้วนะผม แล้วก็นู้นควักไก่ผมก็นอนอยู่ครับนู้นครับ ไอเชียก็ลูกไก่นะผม แล้วก็จะสังเกตว่าตัวสีขาวหายไปไหนนะผม นี่ครับขาวดีครับผม มันกกไข่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับมันกกแล้วนะผม นะครับ
ว้าว
12 ฟองนะผมเราจะมารอดูว่ามันจะออกไหมครับผมนี่ครับมันกกแล้วนะผม นี่ครับ ลูกของไอเรียวนะผมนี่ครับ ว้าว รอติดตามชมลูกมันนะผมเห็นมันกกตั้งแต่เมื่อวานนะผม มันขึ้นไปกกนะผมเมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะผม อันนี้ก็นอนที่ร่มนะผม ที่ผมทำไว้นะผม
Okay.
แล้วก็เราก็จะมาอัปเดตปลากัดด้วยนะผม นวปลากัด มันไข่แล้วนะผม แล้วตอนนี้ผมก็เอาตัวเมียใส่ไว้อยู่นะผมยังไม่เอาออกทีนะผม นี่ครับ อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็ฝนก็จะตกนิดหน่อยนะผมนี่ครับ อันนี้ไก่ผมก็นอนอยู่นะผมนี่ครับ มีหลังคาให้เรียบร้อยนะผมนี่ครับ นี่ครับแต่ว่าเวลาฝนสาดมันก็สาดไปโดนมันนะครับผมพวกไก่นะครับผม นี่ครับ มันก็เริ่มนอนนะผม แล้วก็นี่ครับผม เราจะมาดูปลากัดนะผมมันไข่แล้วนะผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมนี่ครับทุกคนเราก็มาดูไข่ปลากัดนะผมเมื่อกี้ผมเอาฟิวเจอร์บอกนี้ ยกขึ้นมานะผมเผลอไปถูกไข่มันนะผมนี่ครับ ไม่รู้ว่าพ่อปลาจะตกใจกินไข่มันหรือเปล่านะผมนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับสีขาวๆขุ่นๆครับนี่ครับ ไข่แล้วนะผม นี่ครับ แล้วก็ไข่ เล่นไปอยู่ข้างล่างบางส่วนนะผมเมื่อกี้ผมเปิด ก็น้ำก็เข้าครับผมแล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ดมันก็ตกเข้าไปในนี้ ครับผมตกเข้าไปในบ่อเพาะนี่ครับผม ตกเข้าไปในบ่อเพาะนะผมไม่รู้พ่อปลามันจะกินลูกหรือเปล่านะผม แล้วก็วิธีการเพาะของผมนะผมจะเพาะแบบ เอาตัวเมียเลี้ยงมาอยู่ด้วยนะผม
Okay.
นี่ครับ คือแบบเอาตัวเมียให้มันเลี้ยงอยู่กับลูกนะผม วิธีนี้ผมก็ใช้มานานแล้วนะผมลูกปลาก็รอดเยอะนะผมแล้วก็พ่อปลาก็จะ ผสมพันธุ์กับ ตัวแม่มันนะผม หลายๆรอบนะผมแล้วก็มันจะให้ลูกมาเยอะๆนะผม แล้วก็เราให้อาหารไปตามปกตินะผมถ้าลูกปลาคอกนี้มันออกมานะผม
Okay.
เราให้ตามปกตินะผมแล้วก็ลูกปลาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็พอลูกปลารุ่นแรกนะผมพอมันโตนะผมผมก็จะตักนะผมแล้วก็ไปแย่งอีกบ่อนึงนะผมเพื่อไปอนุบาลนะผมเพื่อไม่ให้มันกินรุ่นน้องๆมันนะผมรุ่นตัวเล็กๆที่ พ่อแม่พันธุ์มันผสมขึ้นมานะผม อันนี้คือเทคนิคของผมนะผม ถ้าใครลองจะทำตามก็ทำได้นะผมเทคนิคนี้ผมก็ ทำอยู่นะผม นี่ครับ วันนี้นะผมนี่ครับไข่ปลาครับผม ได้ก็ไม่ค่อยเยอะนะผมนี่ครับ ไข่ปลากัดป่าใต้สายพัฒนาผม ไม่รู้ว่าพ่อแม่มันจะกินหรือเปล่านะผมทำให้มันตกใจนะผมเมื่อกี้ ว่ายไปทางใต้นู้นนะผม นี่ครับ มันก็ก่อโหวตอยู่ตรงนั้นนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตอีกทีตอนลูกปลาออกจากโหวตนะผม นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะผมฝนตกนะผมช่วงนี้ นี่ครับ นี่ครับฝนตก นะครับ นี่พวกนี้ก็เริ่มนอนแล้วผม แต่ผมก็จะปิดฟิวเจอร์บอร์ดนี่ก่อนนะผม แล้วก็เอาไอ้ถาดอาหารนี้ไปตั้งที่เดิมนะผมตรงนู้น นะครับ เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะผมแล้วก็ปิดไว้แล้วนะผมเนี่ยครับ แล้วก็เราก็จะมาเก็บอาหาร ไก่ที่เหลือเลยนะผมเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีข้าวอยู่เล็กน้อยนะผม แล้วก็เทไปนะผม
Okay.
แต่ตอนเช้าไก่ก็มากินเองนะผมถ้าไม่มีหนู นะครับผม ถ้ามีหนูเดี๋ยวหนูมากินนะผม ผมค่อยวางกับดักนะผมเนี่ยกับดัก เดี๋ยวผมหาเหยื่อมาก่อนนะผมเพื่อมาทำกับดักครับผมถ้ามีหนูนะผมเดี๋ยวผมจะดักไว้ก่อนนะผม แล้วก็เราก็ตั้งนี้นะผม เนี่ยความไว้นะผมเนี่ยครับ โอ้นี้เป็นพวกไก่ป่าผมนะเนี่ยครับนอนอยู่นะผมเรียวนะผมเนี่ยครับ แล้วก็นี้แม่ไก่นะผมที่รังกกไข่อยู่นะ นี่ครับ 12 ฟองนะผม นี่ครับ รอติดตามชมลูกมันได้เลยนะผมนี่ครับ รอติดตามชมลูกมันได้นะผม12 ตัวนะผมไม่รู้ว่าจะออกมาหมดไหมนะผม12 ตัว แล้วก็นี้ก็เริ่มนอนนะผม แต่ผมก็จะปิดประตูนี้นะผม โอเคครับปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไม้ค้ำไว้นะผมนี่ครับ เสียบไว้แบบนี้ครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay.
นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอาที่ดักหนูครับผมดักตรงนี้นะผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะผม ขอบคุณครับ